รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกับผมท็อฟฟี่วัชรชัยนะครับ จากช่อง YouTube ไฟฟ้ามหาสนุกของเรานะครับ ก็คือวันนี้ผมจะทำการทดสอบระหว่างเบรคเกอร์ธรรมดานะครับ Miniature Circuit Breaker เอ็ม ซี บี กับ อาร์ ซี บี โอ นะครับ ในกรณีที่เกิดน้ำท่วมนะครับ ว่าตัวไหนจะทำงานบ้าง แล้วก็ไม่ทำงานบ้างนะครับ ไปทดสอบกันเลยนะครับ ทีนี้ผมจะทำการเปิดน้ำนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบนะครับ ในส่วนของเบรคเกอร์ แล้วก็เบรคเกอร์ธรรมดากับเบรคเกอร์กันดูดนะครับ ว่าตัวไหนจะตัดตัวไหนจะไม่ตัดนะฮะ ก็คือทิปนั่นแหละ ทีนี้ผมจะใช้น้ำตัวนี้วัดค่าความต้านทานดูนะครับ ผมจะทำการวัดค่าความต้านทานของน้ำที่น้ำประปานะครับ ที่เปิดออกมาเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ผมจิ้มไว้นะฮะ ว่าน้ำจะมีค่าความต้านทานที่เท่าไหร่ ผมปรับไปที่หนึ่งโอห์มอ่าตอนนี้จากสเกลเนี่ยพบว่าค่าความต้านทานอยู่ที่ประมาณหก เจ็ด ประมาณเจ็ด แปดโอห์มนะฮะแปดโอห์ม คือค่าความต้านทานไฟฟ้าของน้ำตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณแปดโอห์มนะฮะ แต่ถ้าถ้าช็อตกันอย่างเงี้ยมันจะเป็นศูนย์ก็คือไม่มีค่าความต้านทานนะฮะ ถือว่าน้อยมากนะฮะ
Okay.
วัดน้ำเนี่ยมีค่าประมาณแปดโอห์มนะฮะ เราจะมาทดสอบกันว่าถ้าเกิดเบรกเกอร์ไลน์กับ neutral จ่ายที่น้ำแปดโอห์มเนี่ยมันจะทิปหรือเปล่านะครับ โอเคเราไปทดสอบต่อไปกันเลย ก็คือตอนนี้ผมจะทำการ <coughs> ทดสอบเบรกเกอร์นะครับ ในกรณีที่น้ำท่วมปลั๊กนะครับ ว่าเบรกเกอร์ธรรมดาเนี่ยอย่าง เอ็ม ซี บี จะทิปไหมนะครับ อ่ะเราไปทดสอบกันเลย ก็คืออย่างสายเส้นกาวเนี่ยผมหมายถึงว่าถ้าเกิดน้ำท่วมแสดงว่ามันก็จะไหลลงดินนั่นแหละ ก็คือสายดินนะครับ ก็คือน้ำรั่วลงไปท่วมทั้งหมดเลย จนท่วมปลั๊กทั้งหมด ก็คือ line neutral สายเส้นนี้ก็คือ neutral นะครับ ส่วนสีเหลืองนี่ก็คือผมให้เป็นสายลายนะฮะ สายที่มีไฟ ตอนนี้ผมจะ on เบรกเกอร์แล้วครับ คือวัดไฟดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็จะมีไฟนะครับ ก็คือสายเส้นนี้มีไฟอยู่ ทีนี้ผมจะจุ่มน้ำเลยนะครับ น้ำก็คือค่าความต้านทานอยู่ที่สิบโอห์มนะครับ จากที่ผมวัด ทีนี้พอจุ่มเข้าไปผมจะทดสอบว่ามันมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านไหม แล้วก็เบรกเกอร์จะทิปไหมนะฮะ ลองดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมจุ่มไปแล้วครับ ปรากฏว่ามีกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก นะครับ เห็นไหมฮะ เบรกเกอร์ไม่ทิปนะครับ อ่า จะเห็นว่าเบรกเกอร์ไม่ทิปนะครับ กระแสไฟ รั่วนะครับ กรณีที่น้ำท่วมปลั๊ก เพราะว่าน้ำเนี่ยมีค่าความต้านทานอยู่ที่ สิบ โอห์มนะฮะ ก็เลยเปรียบเสมือนน้ำเนี่ยเป็นโหลดตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเบรกเกอร์ธรรมดาจะไม่ทิปนะ อ่าโอเคนะครับ อันนี้ผมเอาออกนะครับ เอาเข้านะฮะ ศูนย์จุดสองเจ็ด เอาออก อ่าจุดนะครับ ก็คือไฟรั่วนะครับ เบรคเกอร์จะไม่ตัดนะครับ ถ้าเป็นเบรคเกอร์ธรรมดา อ่าโอเคนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมทดสอบเบรคเกอร์ธรรมดานะครับ ก็คือเมื่อเกิดน้ำท่วมปลั๊กปรากฏว่า ไม่ทิปนะครับ ก็ยังมีกระแสไฟฟ้ายังไหลไปอยู่นะครับ เบรคเกอร์ธรรมดาไม่สามารถตัดได้นะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบก็คือเบรคเกอร์ตัวนี้เป็นเบรคเกอร์ชนิดกันดูดนะครับ อาร์ ซี ดี หรือ อาร์ ซี บี โอ นะครับ แต่ตัวนี้ของผมเป็น อาร์ ซี บี โอ นะฮะ อาร์ ซี ดี กับ อาร์ ซี บี โอ ก็คล้ายๆกันนะฮะ หลักการทำงานก็คือ ทำหน้าที่คือตัดกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกก็คือหลักการทำงานของมันนะครับ ทีนี้ผมจะทำการทดสอบก็คือตอนนี้นิวตันกับกาวจุ่มน้ำไปแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีไฟรั่วลงน้ำเนี่ย เบรคเกอร์ ตัว อาร์ ซี ดี จะทิปหรือเปล่านะไปดูกันนะฮะ ตอนนี้ผมจับกระแสอยู่นะฮะ เนี่ย ปรากฏว่าทิปนะครับ ก็คือ อาร์ ซี ดี ทิปนะครับ อ่าเอาใหม่นะฮะ อ่าตอนนี้ on เบรคเกอร์ไปแล้ว สมมุติว่ากระแสไฟฟ้ารั่วลงน้ำนะครับ อ่าปรากฏว่าทิปนะครับผม โอเค สรุปนะครับ หลังจากที่ทำการทดสอบแล้ว พบว่าไอตัว เอ็ม ซี บี เนี่ย Miniature Circuit Breaker เนี่ย เอ็ม ซี บี ธรรมดาเนี่ย ในกรณีที่เกิดน้ำท่วมไม่สามารถที่จะสั่งทริปได้นะครับ เพราะว่า จากการทดสอบก็พบว่ามันมันก็ยังมีกระแสไฟรั่วอยู่ ถ้าคนไปโดนน้ำ ก็จะทำให้โดนดูดได้นะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านร่างกายเรานะครับ ส่วนตัว อาร์ ซี บี โอ นะครับ ที่ผมนำมาทดสอบก็ปรากฏว่า ทริปนะครับ ก็คืออย่างที่ผมอธิบายใน วิดีโอก่อนๆ หลักการทำงานมันก็คือกระแสไหลเข้า นะครับ ต้องเท่ากับกระแสไหลออก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กระแสไหลเข้าไม่เท่ากับกระแสไหลออก มันจะสั่งทริปทันทีนะครับ ก็ปรากฏว่า ในกรณีที่ที่มันรั่วมันก็กระแสมันก็ไหลผ่านกาว ก็เลยทำให้ทิปนะครับ ก็คือไหลลงสู่น้ำนี่ทิปทันทีนะครับ ด้วยมาตรฐานของ ถ้าเกิดเป็นของบสทจำไม่ผิดก็คือไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ของ ไอ อี ซี ก็ที่ผมทำวิดีโอก่อนหน้านี้ จะพบว่า ค่ากระแสที่ปลอดภัยก็คือไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ
Okay.
จะสั่งตัดภายใน ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาทีนะครับ ก็คือเมื่อเราทดสอบก็พบว่าเมื่อผมจุ่มนิวตันก็คือ เอ้ย พูดผิด จุ่มลายเข้าไปนะครับ ปรากฏว่าก็สั่งทิปทันทีเลยนะครับ ก็ นี่นะครับก็ถือว่าเป็น ลองลองซื้อมาใช้กันดูนะครับ ที่สำหรับที่อยู่อาศัยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ไม่มากไม่น้อยสำหรับความรู้วันนี้ก็ ท่านใดมีคอมเมนต์เรื่องวิดีโอก็ให้ผมทำงานทดสอบอีกก็บอกมาได้นะครับ ผมจะทดสอบให้ดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ